วอแหวน ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกเขียนตามเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัดห้าเส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่า วอแหวน น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับ วอแหวน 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 น้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือ วอแหวน ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะวอแหวน จะออกเสียงว่าวอ น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับ วอ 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 น้องๆครับเมื่อน้องๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้วก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ รูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือวอแหวน วอแหวน วอแหวน ส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่า วอ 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 น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆ จับดินสอให้ถูกต้อง แล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ